สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำเงินเหรียญนะคะ ไปแลกที่ธนาคารนะคะ จะมาดูว่าทั้งหมดเราจะได้กี่ดอลลาร์นะคะแล้วเราจะสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะคะ สาเหตุที่มานั่งนับเหรียญตรงนี้เนื่องจากว่าคือสงสัยส่วนตัวนะคะว่าทำไมแฟนเขาไม่ใช้เหรียญพวกนี้นะคะ มันไม่มีค่าหรอ เพราะว่าเห็นอยู่ตามบ้านเยอะมากค่ะ ตามเก๊ะต่างๆ ตามชั้นวางของต่างๆ ตามกระปุกต่างๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจถามแฟนว่าทำไมไม่ใช้เหรียญพวกนี้เขาไม่ใช้กันแล้วหรอ เพราะว่าเวลาที่ไปซื้อของตามห้างค่ะ คนที่นี่เขาจะใช้เป็น บัตรเดบิตนะคะเขาจะ เอาใช้กับเครื่องสแกนนะคะ เป็นไป tap ที่เครื่องสแกนเงินนะคะ เป็นบัตรเดบิต บัตร credit card นะคะ หรือใช้เป็นสแกนผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารนะคะ น้อยครั้งน้อยคนนะคะ จะใช้เป็นเงินสดนะคะ แต่ว่าเงินสดที่เขาใช้นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นแบงก์แบบนี้ ไม่ค่อยเห็นใครใช้เหรียญเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ร้านต่างๆเขาก็ไม่ค่อยรับเหรียญเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าเขาไม่สะดวกในการนับเงินนั่นเองนะคะ แล้วผู้ใช้งานเขาก็ไม่สะดวกในการจะพกเหรียญไปสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ก็เลยถือโอกาสนะคะ นำเงินเหรียญของแกทั้งหมดนะคะ มานับนะคะ ว่าจะได้กี่บาทนะคะ ก่อนอื่น มาทำความรู้จักเงินของออสเตรเลียกันค่ะ สกุลเงินที่นี่เขาใช้เป็นเงินดอลลาร์นะคะ อันนี้มาทำความรู้จักเงินแต่ละประเภทกันค่ะ อันดับแรกนะคะ จะเป็นเงินเหรียญนะคะห้าเซน อันนี้ห้าเซนนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปควีนแบบนี้ อันนี้สิบเซน ด้านหลังก็เป็นรูปควีนเช่นกันค่ะ อันนี้คือบิ๊กเบิ้มมาก คือเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมเขาไม่สะดวกเวลาพกเหรียญกันนั่นเอง เพราะว่าเหรียญมันใหญ่จริงๆ มันใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ยี่สิบเซนนะคะ ด้านหลังก็เป็นรูปควีนเช่นกัน อันนี้เหรียญสีทองจะหนักขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้เหรียญสีทองเหรียญเล็กสองดอลลาร์ค่ะ ด้านหลังก็เป็นรูปควีน อุ๊ย ด้านหลังก็เป็นรูปควีนค่ะ แบบนี้ อันนี้เหรียญใหญ่ หนึ่งดอลลาร์ค่ะ ด้านหลังรูปควีนเช่นกัน งงใช่ไหมคะว่าทำไมสองดอลลาร์เหรียญเล็กหนึ่งดอลลาร์เหรียญใหญ่นะคะ นี่คือถามแฟนเหมือนกัน แต่แฟนก็ตอบว่าแกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ธนบัตรนะคะ ธนบัตรที่นี่เขาจะมีตั้งแต่ห้าดอลลาร์ จะทำมาจากเหมือนเป็นพลาสติกเหมือนแบงค์ห้าสิบของบ้านเราอะค่ะ ซึ่งเรียกไม่ถูกว่าเป็นโพลีอีสเตอร์หรือเปล่าหรืออะไรนะคะ ประมาณนั้น คือมันไม่ขาด ไม่ขาดง่ายๆนะคะ มีห้าดอลลาร์สิบดอลลาร์นะคะยี่สิบดอลลาร์ห้าสิบดอลลาร์ แล้วแบงค์ใหญ่ที่สุดของเขาก็จะมีเป็นแบงค์ดอลเอ้ยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยดอลลาร์นะคะ ถ้าเงินหนึ่งดอลลาร์นะคะ จะประกอบด้วยหนึ่งร้อยเซนต์นะคะหนึ่งร้อยเซนต์จะเท่ากับหนึ่งดอลลาร์นะคะ ก็คล้ายๆกับบ้านเรา บ้านเราก็คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสตางค์ใช่ไหมคะหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาแยกกันค่ะ แล้วก็มานับนะคะ ว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
Day jobs to kick off their distilling career full time. But if you'd like more info on their award-winning side hustle, head to the Steampunk website for all the details. Still to come.
We'll pick up the plastic anyway, but the thing is we're giving it a purpose.
But up next,
I try to write as much as I can. I find when
ตอนนี้คือนับเหรียญอยู่นะคะ ทั้งหมดที่เราได้นะคะคือ สี่สิบสอง ดอลลาร์ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็แยกนะคะ แต่ละเหรียญมาใส่ถุงเนี่ยค่ะ ที่แบงค์นะคะ หรือว่าร้านค้าต่างๆ เวลาที่เขาไปแลกเงินนะคะ เขาก็จะมีพลาสติกให้แบบนี้นะคะ เขาก็จะเขียนไว้ว่าสองดอลลาร์ เอ้ยสองเซนนะคะ เอ้ยสองดอลลาร์ สิบดอลลาร์ ยี่สิบดอลลาร์ ห้าสิบดอลลาร์ อะไรประมาณนี้ให้นะคะ เราก็ใส่ถุงแบบนี้เขียนจำนวนเหรียญแล้วก็ไปให้ที่ธนาคารได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามานับต่อกันค่ะ อันนี้คือ อันนี้เป็นเหรียญ ห้าดอลลาร์นะคะ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ตอนนี้คือนับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะนำเหรียญไปแลกที่ธนาคารกันนะคะ
อันนี้คือแฟนอยู่ระหว่างแลกเงินนะคะ เขาจะใช้ตาชั่งนะคะ ที่นี่เขาไม่ได้นับเหรียญเขาไม่ได้มีเครื่องนับ แต่ว่าเขาจะใช้การชั่งน้ำหนักเอานะคะ ทั้งหมดที่ได้วันนี้ก็ สี่สิบสอง ดอลลาร์ค่ะ